สวัสดีครับ AIS Play ครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพเกมสัปดาห์นัดที่ สิบสอง ของฤดูกาลนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับเจ้าบ้านในชุดสีม่วงวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอกับอุดรธานี เอฟ ซี สำหรับรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ
มาฟังทีมเยือนนะครับ อุดรธานียักษ์แสดนะครับ อันดับสี่ของตารางเวลานี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ
เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับเกษตรศาสตร์เจ้าบ้านในชุดสีม่วงเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนครับ บอลอยู่ที่สราวุธทรฤทธิ์เลี้ยงตัดเข้ากลางมายังหาช่องจ่ายไม่ได้ ลาเฟลความาช่วยครับอัควากบหน้าแล้วยิงลูกนี้ข้ามขา จังหวะพับช้านะครับเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วหาจังหวะยิงเองครับ เพื่อนเรียกบอลอยู่จ่ายสั้นๆมาให้สราวุธ แปะมาให้รังสิมัน ลาเฟลกลับไปแล้วแต่ให้ไม่ได้นะครับ เล่นกันลาฟาเอล ถึงหลอกอยู่ทำชิ่งหนึ่งสอง เปิดเข้ากลางมาแถวสองไม่มีใครเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าด้านหลังจะกดดันเข้ามาหรือเปล่านะครับเล่นแบบ play safe นะครับเคลียร์ออกหลังไปก่อนครับกิติพงศ์แนวรับของเกษตรศาสตร์ก็ขึ้นมาหมดแล้วครับ เป็นสั้นๆครับจิรวัตร จิรวัตร ย้อนมาเปิดเข้ากลางแล้วหาจังหวะยิงอยู่บอลมาแค่มาหาล้มตัวยิงเอาละครับได้ซัดไหม หลอกล่ออยู่แล้วยังไม่ได้ยิงเซริโอซ้ายอีกนี้ เบิร์นมาเสาสองกลางประตูโดนวงสกัดไปก่อนครับ
ดูภาพช้านะครับ ครูซ ตักเข้ามากลางก็ต้องโมงทิ้งไว้ครับ
จังหวะบอลกระดอนนี้จะเข้าหัวธนพงศ์อยู่แล้วนะครับมาโดนทางกิติพงศ์ครับสกัดได้ในจังหวะสุดท้ายสลาวุธลงมาล้วงบอลต่ำเลยนะครับสลาวุธวางบอลยาวหลุดกับดักล้ำหน้าไหมเอ้า
นี่ครับนี่ครับออกตัวเร็วนะครับราฟาเอล
มงไม่ได้แต่แถวสองยังเก็บได้ครับเกษตรศาสตร์ อ้าวแล้วไม่ฟาวครับสุขพร ยิงชางยุนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอุดรธานีครับโอกาสยิงจากจากครั้งแรกครับจากสุขพรวงเชียงคำ แตะมาลูกนี้ ปั่น หนีติดซ้ายนิดๆนะครับแล้วบอลฮุกเสียบใต้คานเข้าไปประตูที่สองในฤดูกาลครับของสุขพรวงเชียงคำ
ติดทีมชาติชุดเล็กของลาวมาแล้วทุกรุ่นอายุเลยนะครับตั้งแต่รุ่น สิบสาม ปี สิบเจ็ด ปี สิบเก้า ปีนะครับ
สรุปได้บอลทางฝั่งขวามองหน้าปากประตูจ่ายลอดขามาอ้าวยังมีครับไกลๆปล่อยให้ราฟาเอลเล่นราฟาเอลเข้าซ้ายยิงหลุดกรอบไปเองครับหาพื้นที่นะครับสำหรับตำแหน่งไปมานะครับนี่มาขึ้นทางขวาอีกแล้วครับ ตบเข้ากลางมาช้าทุกนี้เอาแล้วครับตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากมารุตบุตรรักครับ
แม่เป็นจังหวะเข้าฮอตที่แม่นยำนะครับ
เข้าฮอสตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่ง
นี่ครับ ประกบไม่อยู่จริงๆครับแกเข้ามาเร็วมากครับมารุตบุญรัก
ตามผู้ประกบมาเลยนะครับกิติพงศ์ครับแบ็คขวาประกบแบ็คซ้ายอยู่ดีๆนะครับแต่ว่ามารุตนี่ชิงจังหวะนิดเดียวครับสลัดหนีตัวประกบแล้วก็จิ้มลูกนี้เข้าไปตะกิด หาบอลหลบไปได้จ่ายทะลุช่องมา หน้าปากประตูมีครูซรออยู่ย้อนมาสองสองอาโนซูยิงลูกนี้สองต่อหนึ่งครับ
แม่เป็นอีกหนึ่งประตูที่งดงามจริงๆนะครับ
จังหวะภาพช้านะครับหลุดขึ้นมาลูกนี้แล้วตกมาเสาสองอาโนซูครับสอดขึ้นมาแล้วก็ แปบอลแบบไม่จับนะครับ
ฤทธิเดชนะครับยังยิงประตูไม่ได้แต่แอสซิสต์สำเร็จครับ
ประกิตเปิดฟรีคิกมา ทาเลสสอดลูกนี้โดนไม่ดีครับ เล่นเร็วครับกฤษณะออกบอลยาวมาสลาวุธอ่าอะไรครับได้ดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วสลาวุธถึงบอลก่อนโดนกระแทกครับ แล้วได้ฟาวจากสุกพร
โอ้โหเจตนากระแทกเลยครับ
ปล่อยให้กับมารุตเปิดลูกนี้โมงลูกนี้ยังชกออกมาได้และเคลียร์ทิ้งเลยครับมารุต
มีลุ้นอีกครั้งครับเกษตรศาสตร์
ฟรีของสลาวุธครับเปิดมาหม่งได้เดียวๆแล้วนะครับแต่ว่าหม่งไม่ตรงกรอบกับธนพงศ์หลังของเกษตรนี่ก็ถือว่าสร้างความกดดันให้กับแนวรับอุดรได้ดีพอสมควรเลยนะครับแนวรับของอุดรนี่พลาดนะครับเหลือหลาเลยครับเห็นธนพงศ์ได้ขึ้นหม่งเดียวๆครับสลาวุธทองฤทธิ์ครับจะเปิดฟรีคิกให้กับเกษตรศาสตร์ เปิดมาลูกนี้เอาแล้วสกัดไม่ได้ยังเข้ามือของทักด้านในครับ
ครับหนึ่งคนลิมอาปาร์คนะครับ เขาหลุดมาแล้วนะครับ
นี่ถ้าหลุดมานี่โดนตีเสมอแน่ๆนะครับได้โล่งๆเลยนะครับฤทธิเดชมองแล้วเปิดมาหน้าปากประตูทาเลสคุสเอาบอลลงได้โดนสกัดได้ครับ นี่ครับดูจังหวะพักอกแล้วจะง้างเท้ายิงอยู่แล้วนะครับยังมีรังสิมันนะครับเคลียร์ทิ้งจังหวะสุดท้ายครับ ยังไม่ออกบอลนะครับเปิดมาเอาแล้วเข้าราฟาเอลแต่ให้กับสลาวุธสลาวุธได้ยิงลูกนี้ยังติดเซฟครับโอ้โห
เกือบพลาดเหมือนกันครับอุดรธานีเข้าไปแล้วมีจังหวะยิงด้วยครับโอ้โหโค้ชตัวบอลเกิดแย้มเสียดายครับโอ้น่าได้ประตูนะครับ อือหือ ดีว่าทักด้านในนะครับมาบล็อกไว้ได้เหมือนกันครับ กลับมาที่สนาม เอ็น ซี จันทรสถิตนะครับชมเกมในครึ่งหลังนะครับระหว่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี กับอุดรธานี เอฟ ซี ครับ
สิมันแปะให้กับสลาวุธจะลบเข้ากลางสลาวุธแปะย้อนมาราฟาเอลราฟาเอลดึงบอลหลอก สุดท้ายไม่ได้ยิงครับแถวสองไกลๆซัดลูกนี้ข้ามคานครับ
นี่ครับบอลลั่นออกมานะครับเกรียงไกรวิ่งเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ซัดด้วยขวา
แล้วก็ข้ามคานไปอีก บอลแรกก็สนุกครับหลุดขึ้นมาลูกนี้ฤทธิเดชถึงบอลไม่ได้ครับ ยัง ออกมาตัดบอลได้ดีนะครับกฤษณะ ดูบอลเบิ้ลของอิมชังยุนนะครับน้ำหนักเกือบจะดีแล้วครับ วางยาวให้กับราฟาเอลแล้วหลุดไปครับราฟาเอล มีคัสเปซดาลองอยู่ราฟาเอล ดึงจังหวะรอเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ยังติดเซฟคัสเปซดาก็เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ
เนี่ยครับ ยิงด้วยขวานะครับบล็อกสองมือนะครับแล้วก็
สลาวุธ ปั่นด้วยขวาเรียบร้อยตีเสมอ สองสอง ครับเกษตรศาสตร์
เอาจนได้ครับเกษตรศาสตร์นะครับสราวุธ ทรฤทธิ์นะครับ
นะครับสราวุธทรฤทธิ์ได้มาจากฟรีคิกเนี่ยครับ สัตว์ลูกนี้ ต่ำกว่าสามเหลี่ยมนิดเดียวครับแต่ก็ สุดปัญญานะครับที่ทักษนายจะพุ่งถึงครับ ประตูที่สองของสราวุธนะครับในฤดูกาลครับให้เกษตรศาสตร์ตามตีเสมออุดรธานีเป็น สองสอง ครับ อิมชางยุน เปิดมาลูกนี้เสาสองเอาแล้วรับหลุดเกือบไปครับกฤษณะ
ข้ามกำแพงนะครับกฤษณะตะปบไม่อยู่ครับ
ชัดชัย ชัดชัย ขยับหลอกแล้วเปิดมาทาเลสครูซเกี่ยวไม่ติดครับ ธนาทิพย์ เปิดมาทางซ้ายว่างกิติพงศ์ กิติพงศ์ปลื้มใจ พาบอลแล้วจังหวะสุดท้ายไปโดนกิติพงศ์ออกหลังเองครับ ซ้ายของประกิต วางยาวให้กิติพงศ์ กิติพงศ์แข็งกว่าครับกิติพงศ์ได้บอล กิติพงศ์เปิดมาหัวกะโหลกมงไม่ถึงครับอิมชางยุน ยังเก็บได้ ประกิต ผู้ตัดสินมองเวลาแล้วนะครับแล้วก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังครับ
ก็เป็นอันว่าอุดรธานีนะครับบุกมาแบ่งแต้มนะครับ เสมอกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสองนะครับ
วันนี้เวลาสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับเกมคู่ระหว่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี กับอุดรธานีนั้นหมดลงแล้วนะครับคุณภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และผมไกรสอนเกียรติสมลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ